อันนี้คือเพิ่งทำเสร็จสดๆเลยเนาะ
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ชิ้นเนื้อนะคะ
อุ้ยสยองขวัญ
นี่ชิ้นเนื้อนะที่ตัดออกมานะ
แป๊บนึงแป๊บนึงนี่คืออะไรพี่
อ๋อ
ที่ออกแล้วประมาณเซน
ชิ้นเนื้อบริเวณตรงไหนของหน้าครับ
เปลี่ยนจริงๆอืม
เปลี่ยนเยอะไหมครับ โอ้โห
เงยหน้าขึ้นนิดนึงเออ
ชื่อเกษณีค่ะหรือพี่ปูอายุ 48 ปีค่ะวันนี้จะมาทำ Face-Lock ด้านบน
เรามีปัญหากังวลตรงไหนของหน้า
ช่วงส่วนบนก็คือ มีริ้วรอยเยอะด้านบนแล้วก็
ชี้ให้ดูหน่อยตรงไหนตรงไหนมองกล้องไว้มองกล้อง
อะไร ตรงนี้ค่ะ ส่วนด้านบนก็คือมีริ้วรอยเยอะมากกับใต้ตาก็เลยจะมาล็อกบินมาจาก Sweden โดยตรงแต่ก็กักตัว 14 วันเนี่ยก็ดูเต็มที่แล้วว่าดึงหน้าจะต้องทำยังไงบ้างก็หลังจากกักตัวเสร็จก็มาที่นี่โดยตรงเลย
แล้วไม่ไปที่อื่นเลยเหรอ
ไม่ที่นี่ที่เดียวที่เท่าที่ดูแล้วก็แบบว่าพี่ก็อยากลองทำอะไรใหม่ๆดู
ทำ ลองนี่ตั้งใจบินมาเลยเนี่ยนะ
ใช่
โอ้โห
อ่าแล้วตอนนี้พี่ไม่กลัวเหรอฮะจะผ่าตัดครั้งแรกหรือเปล่าครับ
พี่ดูแล้วเหมือนว่ามันจะง่ายๆอ่ะรู้สึกว่า ดูไม่น่ากลัวเหมือนที่คิดไว้
แล้วพี่ไม่คิดว่ามันเป็นโฆษณาชวนเชื่อหรือเปล่า
มันมีหลายเคสที่พี่ดูแบบว่าก็เยอะอะไรเงี้ยก็หลายคนที่ทำไปก็
อ๋อก็เลยแบบ
ชวนเชื่อก็ชวนเชื่ออยู่แล้วแต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือเราคิดว่า มันมีเคสหลายเคสอะไรเงี้ยที่เราดูแล้ว
มันมีหลายคลิปหลายเคส
ใช่มากคือแบบว่าคนไปทางไหน search ไปทางไหนก็เจอแบบว่ามีคนมาทำเยอะว่างั้นเถอะ
อืมก็เลยไม่ได้กลัวอะไรตรงจุดนั้น
ก็ทำ ใช่ก็เลยทำให้เรามั่นใจ
อ่า
ครับก็เคสนี้เป็นคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องการหย่อนคล้อยของใบหน้าตรงส่วนช่วงกลางตรงนี้นะฮะ เราก็จะทำผ่าตัดตัว Face-Lock ข้างบนนะฮะตรงช่วงนี้เพื่อช่วยยกกระชับตรงใบหน้าส่วนกลางเนี่ยให้ตัวร่องแก้มตัวโหนกแก้มแล้วก็หางตาหางคิ้วเนี่ยครับยกขึ้นนะครับ โอเคก็การผ่าตัดก็ใช้เวลาไม่นานนะฮะประมาณสักชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมงนะฮะ
A few moments later.
คุณพี่ลืมตานิดนึงได้ไหม โอเคเริ่มฟื้นแล้วนะครับ
อืม
เป็นยังไงบ้างครับเมื่อกี้บรรยากาศในห้อง
พี่ไม่รู้สึกเจ็บเลย
หลับสบายไหมครับ
หลับสบายเหมือนหลับไปแล้วฟื้นมาแบบว่า ทุกอย่างเรียบร้อย
เป็นกันเองเนาะคุณหมอเป็นกันเอง
โอ้เป็นกันเองคุณหมอน่ารักพี่พยาบาลน่ารักเจ้าหน้าที่น่ารัก น้องๆน่ารัก
อันนี้คือเพิ่งทำเสร็จสดๆเลยเนาะ
อืม
เมื่อกี้ฝัน
อันนี้
อะไรบ้างครับอุ้ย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 
นี่ชิ้นเนื้อนะคะ
อุ้ยสยองขวัญ
นี่ชิ้นเนื้อนะที่ตัดออกมานะ
แป๊บนึงแป๊บนึงนี่คืออะไรพี่
อ๋อ
ที่ออกแล้วประมาณเซน
ชิ้นเนื้อบริเวณตรงไหนของหน้าครับ
ด้านข้างนี้เนาะ
ด้านข้างนะครับ
ด้านข้างแล้วก็ดึงเย็บ
โอ้นี่คือตัดออกมาเรียบร้อยแล้วใครที่กินข้าวอยู่
อันนี้คือเนื้อเราเหรอ
ให้ลุกก่อนให้ลุกก่อน
เอานั่งก่อนนั่งก่อนนั่ง
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน เฮ้ยดูลูกก่อนทำไง
เปลี่ยนจริงๆอืม
เปลี่ยนเยอะไหมครับ โอ้โห
เงยหน้าขึ้นนิดนึงเออ
คิดว่าตัวเองอายุลงมากี่ปีครับ
นะดูดีนะมันไม่มันสดใสนะ
เนาะตัวเองเนาะ
อืมดูสดใสขึ้นอ่ะ
เมื่อกี้แบบยังเหี่ยวๆอยู่เลย <laughs> รู้สึกว่าทุกอย่างโอเคมากเลยเป็นการผ่าตัดที่
อืม
เพราะว่าพี่ก็เพิ่งผ่านการผ่าตัดที่ ทรมานมากๆอันนี้คือไม่เหมือนการผ่าตัดเลยอะ
อืม
ตื่นมาทุกอย่างก็คือเราไม่รู้สึกเจ็บเลย
แล้วเห็นหน้าตัวเองรอยหายไปหมดยังครับตรงนี้
ก็ ช่วยได้เยอะมากเลยแบบว่าเหมือนคนละคนเลย
อืมอ่ะ กินน้ำก่อนพี่กินน้ำ มาพยาบาลเอาน้ำมาให้ อันนี้คือทำเสร็จก็กินน้ำได้เลยนะครับลุกได้ปกติเลย
ทุกอย่างโอเคมากชอบมาก
ตอนนี้ก็ไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่รู้สึกเจ็บเลยเหมือนไม่ได้ผ่านการผ่าตัดทำไมเป็นอย่างนั้นแบบว่า ขั้นตอนการทำดีมาก
มึนมึนไหม
แรกๆก็มึนพอนั่งแล้วก็โอเคแต่รู้สึกว่าคือถูกดึงขึ้นแล้วมันก็ตึง
ตอนนี้ตึงไหม
ตึง
ตึงตรงไหนบ้างเอานิ้วแบบไม่ต้องโดนหน้านะชี้
ตรงนี้
อ่าตรงนี้
ๆตึง
กับตรงนี้แต่ไม่ได้ตึงแบบว่า คือตึงแบบว่ารู้สึกว่าอย่างเราคนปกติแล้วก็เอาพลาสเตอร์มาแปะขึ้นอย่างเงี้ย ไม่มีความรู้สึกว่าผ่านการผ่าตัดว่าอย่างนั้นเถอะ
ขออนุญาตนะเจ๊ เป็นไงพี่อร่อยไหมพี่
น้อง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 จะไม่ให้พักเลยใช่ไหม
<laughs> คนสวยก็ถ่ายบ่อยๆนี่ไม่สวยผมไม่ถ่ายนะเนี่ย
ตอนกินไม่สวยอ่ะ
เหรอ
ตึงไหมฮะ
มันก็ตึง
ก็อ้าปากได้ใช่ไหมครับ
ๆได้
ก็เคี้ยวได้ปกติ
ปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะ
อืม
นี่พี่ดึงหน้าไปจริงปะเนี่ย
นี่
พี่ก็ว่านะ
เขาหลอกพี่ใช่ไหมเนี่ย
โอ้เป็นการผ่าตัดที่ไม่รู้สึกอะไรเลย
เป็นไงพี่
มันดีอย่างเงี้ย
อ่ะทานข้าวก่อนก็ได้พี่เป็นไงพี่โจ๊กอร่อยปะ
พี่ขอบคุณนะคะ อร่อย
โจ๊กอร่อยพี่
อืม
very good นะ
อืม very good